คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ขอความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่บรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องที่มาทำการละหมาดวันศุกร์ในวันนี้ทุกๆท่านอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทำให้เรามีชีวิตมีโอกาสได้เข้าใกล้เดือนรอมฎอนถ้านับวันเวลาแล้วอินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับนี่น่าจะเป็นศุกร์สุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่เดือนของรอมฎอนเราปรารถนาตั้งใจเหลือเกินเวลาคุยกันพี่น้องครับเราก็พยายามบอกกับตัวเองบอกกับคนอื่นว่าเมื่อรอมฎอนเดินทางมาถึงฉันจะทำเรื่องนี้จะทำเรื่องนี้เพื่อที่จะให้รอมฎอนเป็นเดือนที่เราพยายามขวนขวายในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีรอมฎอนคือเดือนที่เราจะได้เพิ่มโอกาสต่อการเป็นบ่าวที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามโองการนี้พี่น้องเวลาเข้ารอมฎอนละหมาดตะเราะเวห์เราก็จะได้ยินบรรดาโต๊ะอิหมัมทั้งหลายอ่าน <coughs> ได้ยินบรรดาโต๊ะครูทั้งหลายแปลถึงโองการนี้เมื่อรอมฎอนเดินทางมาถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกุติบะอะลัยกุมุสซิยามได้ถูกกำหนด หัวข้อว่าในเรื่องของการถือศีลอดนี้ ดังนั้นเมื่อมันเป็นฟัรดู กำลังจะเดินทางเข้ามาถึงตั้งใจกับตัวเองว่ารอมฎอนนี้ฉันจะต้องรักษาฟัรดูของการถือศีลอดแบบไม่ให้ขาดตกบกพร่อง จนกว่าข้อผ่อนผันของศาสนาจะเดินทางมาถึง หลายคนพี่น้องครับไม่เคยตั้งใจเลยด้วยซ้ำต่อการที่จะได้พบเจอกับเดือนรอมฎอนตั้งเป็นความรู้สึกว่ารอมฎอนเป็นความยากลำบากต่อการที่จะใช้ชีวิตให้ผ่านไปใน29และ30วัน วันนี้เตือนตัวเรา ว่าเราจะทำการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนให้ดี หัวข้อของการใช้ชีวิตในรอมฎอนเนี่ยพี่น้องครับถ้านับโดยอักษรตัวซอด นะครับตัวซอดเนี่ยนะครับมันจะมีซิยามุนแปลว่าการถือศีลอด ซอลาตุนแปลว่าการละหมาด ซอดากอตุนการบริจาค ศิลาหุนอิสลาการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ศิลาตุรรหิมติดต่อเครือญาติเฉพาะที่ขึ้นต้นด้วยตัวซอดอย่างเดียวเนี่ยพี่น้องประมาณ 4-5 คำศัพท์แล้ว ดังนั้นลองดูซิว่ารอมฎอนนี้เราจะทำซอดเนี่ยได้กี่ตัว เราจะทำซอดเนี่ยนะครับในรอมฎอนนี้ได้กี่ตัวนี่เฉพาะตัวซอดอย่างเดียวดังนั้นวันนี้ผมจะได้ พูดบอกกับพี่น้องถึงอักษรตัวซอดที่ว่าด้วยเรื่องของอัสซอดะกอตู นะครับอัสซอดะกอตูการทำซอดะกอหรือการทำการบริจาคในช่วงของเดือนรอมฎอนมีผลประโยชน์ต่อตัวเราเองอย่างไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ขณะที่เราทำการบริจาคในช่วงของเดือนรอมฎอนภาคผลบุญของการบริจาคในเดือนรอมฎอนอัฟดอนประเสริฐกว่าในบันทึกหะดีษของอิหม่ามติรมิซีเล่าว่าอัฟดอลุสซอดะกอการบริจาคที่เกิดขึ้น ในเดือนรอมฎอนนั้น มีความประเสริฐที่สุด ดังนั้นพี่น้องเตรียมทรัพย์ของเราเอาไว้เลยว่า11เดือนที่ผ่านมาเราอาจจะบริจาคหรืออาจจะไม่บริจาคแต่รอมฎอนที่กำลังจะเดินทางมาถึงเราจะทำการบริจาคแน่นอนด้วยทรัพย์ที่เท่าไหร่ค่อยว่ากัน บางคนตั้งใจแบบนี้ถ้าพี่น้องดูรายการรณรงค์ฉันขอบริจาคตลอด30วันของเดือนรอมฎอนเลยในวันแรกตั้งใจแบบนี้ไปก่อนบริจาคแบบนี้ไปก่อนเพราะเราจะมีโอกาสอยู่ถึงค่ำ27หรือเปล่าของเดือนรอมฎอน หลายคนตั้งหลักเวลาบอกว่ารอมฎอนประเสริฐ21เดือนที่ผ่านมาเดี๋ยวเจอกันในรอมฎอนเวลาว่าอัฟดอลุสซอดะกอฟีรอมฎอนเดี๋ยวอาจารย์ค่ำ27ฉันจะบริจาคเวลาถึงค่ำ27แล้วเข้าจริงๆพี่น้อง สุดท้ายไม่มีโอกาสมีชีวิตอยู่ได้ถึงเวลานั้น ดังนั้นตอนนี้เราผัดวันประกันพรุ่งเลื่อนเวลาของการบริจาคเรามาแล้ว11เดือนอัลลอฮ์ยังเมตตาประวิงเวลาให้เราจนกระทั่งใกล้เข้าสู่รอมฎอนทำอย่างไรให้รอมฎอนนี้เกิดการบริจาคด้วยทรัพย์ถ้าเราบอกว่าไม่ไหวไม่ลองไม่ทำพี่น้องมันไม่มีทางเกิดแล้วมันจะไม่ไหวแบบนั้นไปเรื่อยๆ ถ้าสมมติว่าการซอดะกอข่าวใดมันถูกเรียกเป็นจำนวนเงินที่แน่นอน ใครจะบริจาคต้องเริ่มต้นด้วยหลักพันทำยังไงกันล่ะทีนี้เราก็จะมีข้ออ้างต่ออัลลอฮ์ฉันจะบริจาคแน่นอนแต่ทีนี้มันจะเป็นรางวัลต้องเริ่มที่หลักพันฉันไม่ไหว ไปต่อกับข้ออ้างของเรา แต่วันนี้พี่น้องครับหนึ่งการให้ของเรากุรอานบอกมัสลุลลซีนะยุนฟิกูนะอัมวาละฮุมฟีซะบีลิลละกะมัสลิฮับบะตินอัมบะตัสซะบะซะนาบิน1 ต่อ 700ถ้าสมมุติว่า นอกมัสยิดมีคนประกาศว่าวันนี้ใครเอาสตังค์มาให้ผม1 บาทรับไปเลย700 บาท ภารกิจที่เราจะทำหลังละหมาดวันศุกร์แน่นอนเราจะไปยืนต่อแถวเพื่อจะเข้าโครงการนี้ ดังนั้นรอมฎอนที่กำลังเดินทางมามันมากกว่า1 ต่อ 700เราจะเตรียมตัวต่อการบริจาคนี้อย่างไรในเมื่อรางวัลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้มันจะเพิ่มทวีคูณ 2สิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นกับตัวเราคือตัตฮีรุลนัฟซี ขจัดความสกปรกทั้งหลายให้หัวใจของเราให้ชีวิตของเราเกิดเป็นความสะอาดในช่วงของเดือนรอมฎอนจากการทำซอดาเกาะห์ของเรา เราอยากจะรักษาโรคหัวใจที่เป็นโรคของความอิจฉานินทาทำเรื่องไร้สาระไม่เห็นประโยชน์ของศาสนาโอกาสของการรักษามาถึงดังนั้นให้ซอดาเกาะห์ได้เกิดขึ้นพี่น้องครับไม่ใช่อะไรกันละเนี่ย4 ช่อง 5 ช่องหมุนไปทางไหนก็เจอแต่บริจาค มันหมดเวลาที่จะพูดแบบนี้แล้วเพราะอายุไขของเราพี่น้องครับมันเดินทางใกล้เข้าสู่เวลาของการที่จะต้องไปรับรางวัล กับผลงานที่เราทำสรุปแล้วในบันทึกบัญชีของเราจะเป็นผลงานแบบนี้เหรอโอ้ยอะไรกันโรงเรียนแขกก็จะเอาโรงเรียนฟะดูอีนก็จะเอามัสยิดก็จะเอาสุดท้ายที่พูดแบบนี้จริงๆเนี่ยพี่น้องครับ ไอ้ที่เราบอกว่าเขาจะเอาเราละให้หรือเปล่า หรือเราแค่ตัดพ้ออย่างเดียวเพื่อให้มันรู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมอยู่กับการได้ยินนี้แล้ว ดังนั้นการที่จะทำให้หัวใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ หนึ่งในนั้นคือการทำซอดาเกาะห์นำทรัพย์ที่เราปกครองถือครองอยู่ได้จ่ายได้หมดไปและใช้โอกาสของรอมฎอนนี้เพื่อการเริ่มต้นต่อการซักฟอกหัวใจของเรา ข้อที่3ซัดดุลฮายาติลมุฮตาจีน ปิดกั้น ช่วยเหลือคนที่เขาทำการ มีความประสงค์มีความต้องการอยู่ในความเดือดร้อนวันนี้เราได้ช่วยเหลือปิดกั้นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับเขาคนข้างบ้านเราตลอด11 เดือนเราก็เห็นเขาแย่ๆอยู่วันนี้เป็นโอกาสดีของเดือนรอมฎอนที่เราจะหยิบยื่นความช่วยเหลือไปถึงเขาพี่น้องครับ เวลาเราจะทำรั้วเนี่ยพี่น้องคิดว่ารั้วที่มันจะต้องป้องกันความปลอดภัยให้เราจะต้องสูงขนาดไหน จะต้องสูงขนาดไหนมันถึงจะให้ซึ่งความปลอดภัยกับบ้านเราได้ แต่ถ้าคราใดก็ตามที่เราเอาคนรอบบ้านเราเป็นรั้วครานั้นพี่น้องครับความปลอดภัยมันจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราจะเอาให้สูงพี่น้อง ยิ่งสูงขึ้นไปสุดท้ายมันจะขังเราให้ออกจาก กำแพงนั้นไม่ได้ต่างหาก นะครับข้อเตือนใจที่อยากจะบอกกับพี่น้องต่อการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอน หัวข้อของการซอดาเกาะห์มีประโยชน์ซอฮาบะห์ทำแล้วพวกเราได้ยินได้ฟังแล้วทีนี้ถึงหน้าที่ละพี่น้องครับเราจะเตรียมการต่อการเป็นคนที่นำทรัพย์ในภายใต้การปกครองของเราสู่การบริจาคเพราะเราจะออกจากรอมฎอนในสถานะบ่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อภัยในบันทึกหะดีษบอกใคร ที่มีชีวิตอยู่ในรอมฎอนแล้วออกนอกรอมฎอนแล้วไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์คนคนนั้นไฟนรกเหมาะสมกับเขาอักุลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ
คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM